โหราศาสตร์เป็นวิชาพ่ออยู่แล้วแหละ แล้วก็มาในส่วนของนามศาสตร์ก่อน ทำไมถึงนามศาสตร์ก่อน เพราะเรามีชื่อก่อนเบอร์โทร จุดเริ่มต้นนะคะ มาจาก นักโหราศาสตร์ชาวต่างชาตินะชาวไอริช
ครับ
เขาแบบสามารถเอาดวงดาวมาเก็บสถิติ แล้วก็แปลงเป็นค่าตัว
สวัสดีครับผมหนึ่งประกรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ภัสต์ Astronumber ค่ะ
ครับตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในรายการ Horoวิทยานะครับ
อืม
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมากๆซึ่งเป็นเรื่องที่ผมว่าอาจารย์ถนัดมากๆนั่นคือเรื่องเกี่ยวข้องกับตัวเลขเลขศาสตร์มงคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะพูดคุยกันเรื่องของ
อ่า
ชื่อและนามสกุล ผมต้องถามคำถามแรกก่อนว่า
<laughs>
อักษรนี้ต้องเป็นเลขเบอร์นี้อักษรนี้เป็นเลขนี้อะไรเงี้ยเขามายังไงครับอาจารย์
หลักการชื่อนามสกุลเนี่ยเขาเรียกว่าหลักนามศาสตร์
นามศาสตร์
มีมาก่อนเลขศาสตร์ด้วยนะ
อ๋อจริงดิ
แต่หลังโหราศาสตร์นี่เริ่มซับซ้อนละ
โอเค อ่า
โหราศาสตร์เป็นวิชาพ่ออยู่แล้วแหละ แล้วก็มาในส่วนของนามศาสตร์ก่อน ทำไมถึงนามศาสตร์ก่อน เพราะเรามีชื่อก่อนเบอร์โทร
ถ้าใครอยากรู้ว่าโหราศาสตร์เริ่มเมื่อไหร่ก็ไปดู EP 2ของเรา
นี
เน่
ถูกต้อง
ดู โอเคต่อ
โอเค ที่พอเป็นนามศาสตร์เนี่ย จุดเริ่มต้นนะคะ มาจาก นักโหราศาสตร์ชาวต่างชาตินะชาวไอริช
ครับ
เขาแบบสามารถเอาดวงดาวมาเก็บสถิติ แล้วก็แปลงเป็นค่าตัว
ตัวอักษร
อักษร A B C D
จะเป็นเลขอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เลขนี้ดาวนี้เป็นตัวอักษรนี้ ทีนี้พอมาในส่วนของชาวไทยเนี่ย ก็คืออาจารย์ภูหลวง
อาจารย์ภูหลวง
เท่าที่หาข้อมูลได้เหมือนกัน คือปี 2513 ที่ท่านได้เอาอักษรภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ
โอเค
มาแปลงเป็นอักษรภาษาไทย
เหมือนมาเทียบเคียงว่า
มาเทียบเคียง
ถ้าเป็นภาษาอักษรภาษาไทยจะเป็นเลขอะไรล่ะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ทีเนี้ยก็เกิดจากการเก็บสถิติเหมือนกันว่าพอเทียบเคียงแล้วมันให้ผลตามนั้นไหม
โอเค
ซึ่งทุกอย่างตอนนี้ก็ถูกพิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยมันให้ผลจริง
อืม
ให้ผลจริง ทีนี้พอถามว่าแล้วชื่อนามสกุลน่ะ ในหลักนามศาสตร์เนี่ยโหให้ผล ประมาณไหน
อืม
อย่างไร ให้เราอ่ะลองพิสูจน์ด้วยตัวเอง เอาชื่อนามสกุลเราตั้งแต่ชื่อแรกเลยที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้เนี่ย หรืออะไรก็ตามใครก็ตั้งให้ก็ตาม ชื่อแรกนามสกุลแรก ไปลอง search ดูผลรวม เอาง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องดูพลังงานสะท้อนก็ได้ ดูผลรวมเลขศาสตร์ อันนั้นน่ะ เป็นตัวชี้วัดหรือว่าเป็นตัวบอกวิบากกรรมที่เคยทำในอดีตเลย คือฉายภาพของสิ่งที่เคยทำมาจากอดีตเลย
อืม อืมอืม
แล้วตอนนี้ เรากำลังรับมือจัดการกับเรื่องอะไร
จะตรงอย่างนั้นเลย
จะตรงแบบนั้นเลย
ทีนี้โอเคเรารู้ที่มาของตัวเลขที่เทียบเคียงตัวอักษรละ
อืม
แต่ว่าอย่างเลขอย่างเมื่อกี้อาจารย์พูดว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ดีเลขที่บ้านก็ดีเราดูเป็นคู่คู่เราดูเป็นเลขเลขใช่ไหม
อืม
แต่ว่าชื่อล่ะชื่อเราดูเป็นเลขเลขเหมือนกันไหม หรือว่าอย่างผมประกรณ์ใช่ไหมต้องดูปอปลาคืออะไรกอไก่คืออะไรหรือว่าดูผลรวมสุดท้ายเลยถ้าเป็นชื่อนามสกุล
ถ้าเป็นชื่อนามสกุลเนี่ย อันนี้จากสถิติที่พัดเจอนะ การดูเป็นผลรวมเนี่ยค่อนข้างแม่นยำกว่า
อืม
เพราะว่าเหมือนเวลาพัดถามว่าชื่ออะไรคะ พี่หนึ่งก็จะบอกว่าอ๋อผมชื่อหนึ่งครับ พี่หนึ่งไม่ได้บอกว่าหอหีบนอนหนูสระ
อ่า
อึ อะไรอย่างเงี้ยไม้เอกงองู ไม่ได้มาแจกแจงอ่ะ
แต่ถ้าถามเบอร์โทรผมจะบอกเป็นเลขเลข
ใช่อันนี้คือความแตกต่าง
บ้านเลขที่ก็จะบอกเป็นเลขเลขงั้นก็ดูถึงพฤติกรรมในการใช้งานด้วย
ถูก ใช่
แต่พอเป็นชื่อพอเราพูดชื่อรวมๆ สิ่งที่จะมีผลก็น่าจะเป็นเลขรวมมากกว่าที่เป็นเลขแยกๆอย่างนี้ถูกไหม
อืม ใช่ปกรณ์
อ่า ก็มีเหตุผลนะ
ปกรณ์ปุ๊บผลรวมคืออันนี้ให้ความหมายเป็นในลักษณะนี้
ครับ
ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนสมมติว่าเลขที่รวมมาแล้ว แล้วก็ อิงกับลัคนาเราเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะผมใช้วิธีการเดิมที่อาจารย์แนะนำมาตั้งแต่
อืม อืม อืม
EP แรกๆก็คือเราดูลัคนาเราเป็นหลักก่อนอะไรก็ตามที่ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับลัคนาเราพอเรามาเทียบเคียงแล้วแล้วปรากฏว่า มัน น่าจะปรับได้เนาะ มันก็ปรับชื่อเปลี่ยนชื่อได้
ใช่
แล้วก็คำนวณเพื่อให้ตัวเลขผลรวมมันส่งเสริม
อืม
กับลัคนาเราได้ใช่ไหมแบบนั้น
ใช่ค่ะแต่ หลักๆเนี่ยในส่วนของชื่อนามสกุลพอดูเป็นผลรวมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้สมมติผลรวมชื่อของพี่หนึ่งเป็น15พัดสมมตินะ15อาจจะไม่ได้เกี่ยวว่า
ครับ
เลขประจำตัวหรือว่าดาววาสนาของพี่หนึ่งเป็นเลข1แล้วต้องมาใช้ชื่อที่ผลรวม15นะ
อ่าฮะ
แต่ไอ้ผลรวม15เนี่ยกำลังจะบ่งบอกอะไรสมมติว่าในกรณีที่ความหมายเลขศาสตร์ของชื่อผลรวม15เนี่ยหมายถึงการที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่และจะได้เจริญในกรณีที่พี่หนึ่งทำธุรกิจหรืองานที่มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืองานที่ต้องพบปะผู้ใหญ่ ถึงจะดี
ครับ
เป็นหน่วยงานราชการอะไรอย่างเงี้ยนะมีการเลื่อนขั้นถึงจะ work
อือฮึ
แต่กรณีที่ว่าถ้าในพื้นดวงของพี่หนึ่งกำลังบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพี่หนึ่งเหมาะกับ การทำออนไลน์
อ่า
ทำออนไลน์แล้วก็เป็นพ่อค้าไลฟ์สดสมมติเฉย
แต่ชื่อดันเป็นเรื่องราชการไป
ๆ
อย่างนี้ผมก็ต้องมาตัดสินใจถูกไหม
ใช่
เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนจะขัดกันอยู่
ใช่
ถึงแม้มันจะดีดีทั้งคู่แหละแต่ว่า
อ่า
มันก็เหมือนจะไม่สุดเพราะมันไม่ได้ไปทางเดียวกันอย่างนี้ถูกไหมอ่า
อืม ใช่ คือถ้าต้องไลฟ์สดแล้วขายของในพื้นดวงชะตากำลังบอกว่าทำอันนี้แล้วจะรวยอ่ะ
อืม
ขายสินค้าพวกอาหารเสริมหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
ก็ต้องใช้ทักษะแบบที่เปรี้ยวๆนิดนึงนะ
อ่าอ่าอ่า
การพูดการแสดงออกในขณะเดียวกันน่ะชื่อ15เนี่ยผลรวมอ่ะเลขศาสตร์เนี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่กับ หนังสือ
อ่า
ตำรับตำราการพัฒนาตัวเองพูดน้อยพูดแต่ในเรื่องสำคัญขรึมๆแต่ทีเนี้ยเวลาเราไปเลือกเลขศาสตร์ของชื่อเนี่ยเราก็อาจจะต้องเฮ้ยเลือกชื่อที่มันอาจจะส่งผลต่อวิถีชีวิตหรือวิถีการงาน
ข รึม อืม
มันจะเป็นในแบบนี้มากกว่า
โอเคมาส่งเสริมกันได้
ก็กลับมาเลยว่าตั้งแต่แรกเลยถ้าเรารู้ว่าโหราศาสตร์ชีวิตเราอ่ะต้องทำงานลักษณะไหนหาเงินรูปแบบไหนถ้าเรารู้แบบนี้ตั้งแต่แรกไม่ว่าจะเป็นชื่อเอ่ย
เบอร์โทร
เบอร์โทรเอ่ยบ้านเลขที่เอ่ย
ถ้าเลือกได้
มันชัดหมดเลยพี่หนึ่ง
โอเค ก็กลับมาตอบคำถามเดิมว่า ถ้าเรารู้ว่าชีวิตเราลัคนาเราเนี่ยมันควรไปทางไหนเนาะ
อืม
เรารู้แต่เนิ่นๆทำเลขที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ย
อืม
เบอร์โทรศัพท์ชื่อนามสกุลหรือแม้แต่เลขที่บ้านถ้าเลือกได้เนี่ยให้มันสอดคล้องกัน แล้วถ้ามันเลือกได้เนิ่นๆแต่แรกอ่ะมันก็ใช้ยาวๆได้ในสามอันนี้นะอาจารย์
หรือจะมากกว่านี้ก็แล้วแต่ในศาสตร์มงคลเนาะ
โอเค ในศาสตร์มงคลเนี่ยมันมีอะไรอีกอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึง
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
ยังไม่ได้พูดเลย
อ่าทะเบียนรถใช่ใช่
ใช่ไหม ชื่อเล่นอีกอะ อะไรอีกนะลายเซ็นอีกอะหรือหลายๆอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบในชีวิตเราอะ
โอเคเอางี้ศาสตร์มงคลแล้วกันเนาะที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขแล้วกัน
อืม
อะไรสำคัญที่สุดหรือว่าอะไรจะส่งผล ต่อเรามากที่สุด
อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของพลังงานโดยตรงละคือถ้าเราเข้าใจกันก่อนนะคะว่าสิ่งที่จะ ให้ผลกับเราคือสิ่งนั้นอ่ะเราต้องใช้งานบ่อย ใช้งานบ่อยเท่ากับมีความถี่และความถี่คือพลังงาน ทั้งหมดเนี้ยแปรผันตรงกันหมดเลยนะ
อืม
เราอยู่กับมันบ่อยๆใช้มันบ่อยๆ เกิดเป็นความถี่ ความถี่เลยเกิดเป็นพลังงานเทียบกันอีก เบอร์โทรในยุคปัจจุบันน่ะให้ผลตรงแล้วก็แรงมากๆอันนี้ไม่ได้สปอยนะแต่เราต้องเห็นว่าเราอยู่กับโทรศัพท์อ่ะ
อืม อืม อ่าจริง
แทบจะตลอดเวลาเลยไม่
ความถี่สูงมาก
สูงมากต่อให้วันนี้ไม่ได้โทรออกก็เล่น YouTube ก็ดูเนี่ยดูพวกเรานั่งคุยกันพวกนี้ก็ให้ขึ้นความถี่
อืม อย่างนี้เราทำงานกันนอกบ้านเราก็แทบจะไม่ค่อยอยู่บ้านแต่เราก็อยู่กับเบอร์เนี้ยตลอดเวลาทำงานนู่นนี่นั่นใช่ไหมใช้งาน
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นน่ะคลื่นรับหรือว่าตัวรับพลังงานเสารับพลังงานของเราอ่ะเราจะผูกติดกับโทรศัพท์ตลอดเวลาเลย
ในยุคนี้นะยุคนี้นะ
อะไรที่มันจะดึงดูดเข้ามา เบอร์เนี่ยกับเราเนี่ยแทบจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลย ถ้าวันนี้เราวางเลขในเบอร์กับตัวเราเนี่ย แบบส่งเสริมกันน่ะ
สอดคล้องกันส่ง
สอดคล้องกัน
นะฮะ
โหมันจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วมันจะส่งผลต่อพลังงานมากๆเหมือนญาติพัดที่อยู่ที่สงขลาอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เขาเป็นเกษตรกรอ่ะ โทรยังไงก็แบบสวนกันไปสวนกันมาชาวสวนอะของจริงอะ
อ่าไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้อยู่กับ มือถือ
เขาไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์เลยเขากรีดยางอย่างเงี้ยเขาอยู่บ้านเขาทำสวนในบ้านเขาอะ
อืม อืมอืมอืม
บ้านเลขที่เขาสำคัญทันทีนะ
ฮวงจุ้ยในบ้านสำคัญทันที
ถูกต้องเพราะใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นอะเยอะโทรศัพท์ใช้น้อยมาก
อ่า โอเคเพราะนั้นมันเกี่ยวข้องกับความถี่ในการใช้งาน
อ่า
สิ่งนั้นๆเรื่องนั้นๆด้วย
ใช่ชื่อเล่นมีผลไหมถ้าเทียบเคียงกับชื่อจริงจริงๆพัดไม่ได้บอกว่าชื่อจริงไม่มีผลนะ
อืม ครับ
ก็มีผลเพราะอยู่ในบัตรประชาชนมีการ ตอกตาคุดหรืออะไรเงี้ย
ใช้งานต่างๆ
อ่า
ธุรกรรมต่างๆ
ใช่แต่ถ้ายิ่งเราใช้บ่อยๆอ่ะมันจะยิ่งส่งพลังงานเพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วอ่ะเฮ้ยชื่อเล่นเหมือนจะมีผลเยอะกว่า
คำว่าชื่อเล่นมีผลเยอะกว่าหมายความว่าถูกใช้งานถูกเรียกบ่อยๆ สมมติว่าผมมีชื่อเล่นแต่เพื่อนไม่ค่อยเรียกชื่อเล่นผมเรียกแต่ชื่อจริงชื่อจริงผมก็จะสำคัญกว่าชื่อเล่นแบบนั้นไหม
ถูกต้องก็ถูกคือถูกกระตุ้นแล้วถูกนำมาใช้อ่ะค่ะ
อ่า อืม
ถูกกระตุ้นแล้วถูกนำมาใช้สิ่งไหนที่ถูกกระตุ้นและนำมาใช้บ่อยๆอ่ะสิ่งนั้นเป็นพลังงานแน่นอนอืม
อันนี้ดีมากเลยนะแล้วก็เราก็มองเป็นเหตุเป็นผลด้วยในมุมของวิทยาศาสตร์ได้
อืม อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
โอเคยอดเยี่ยมมาก สุดปิดท้ายอาจารย์สุดท้าย วันนี้พิเศษหน่อย
อ่ะ
ทุกทีเราจะมีแง่คิดข้อคิดฝากไว้ตอนสุดท้ายอาจารย์แต่วันนี้ <laughs> เราไม่มีนะ แต่เราขอขายของนิดนึง
มีของดี
มีของดีเพราะว่าคลิปที่3คลิปนี้คลิปที่4 EP 4
อ่า
เรามีสปอนเซอร์แล้วอาจารย์
ก็คือ
ก็คืออาจารย์
<laughs> ก็คือพัดเอง เป็นสปอนเซอร์ของคลิปนี้
ผมได้ข่าวมาซึ่งต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของพวกเราทุกคนนะเพราะว่าอาจารย์ภัสต์เนี่ยคิวยากมากในการแบบนัดคิวเพื่อจะขอแบบ
อืม <laughs>
ช่วยดูฤกษ์ดูนู่นนี่นั่นให้หน่อยอะไรเงี้ยอาจารย์ภัสต์ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการ ทำแอปพลิเคชันมา
ทำแอปพลิเคชัน
ไหนเล่าเรื่องแอปพลิเคชันให้ฟังหน่อย
คือเอาแบบนี้ปกติอะลูกค้ามาตรวจดวง คุยกันไปเพลิดเพลินกันไป1 ชั่วโมงบางคนอาจารย์ลืมถามว่ากระเป๋าตังค์ปีนี้สีอะไร
อืมอืมอืม
อาจารย์ลืมเลยว่าจะถามเรื่องรถอะว่าหนูคนขับรถสีอะไรใช้รถสีอะไร
อืม
เลขมงคลของหนูปีนี้คืออะไร
อืม
ไอ้ครั้นที่ว่าจะต่อคิวอะ มาดูอีกทีนึงอะ
<laughs> ปีหน้าแหละ
ก็นาน
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเลขแล้ว
พัดก็เลยแบบวิธีการแก้ปัญหาเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งอีกเรื่องนึงนะ เซลล์หลายๆคนหรือว่าคนที่ขายประกัน
อ่า
จะเป็นลูกค้าพัดเยอะเป็นลูกศิษย์ก็เยอะ
ครับ
จะทักมาถาม ต้องโทรไปคุยกับลูกค้าคนนี้ตอนไหนเอเจนต์ขายบ้านอย่างเงี้ย
กี่โมงปิดกี่โมงไงใช่ไหม
ไปปิดดีลตอนไหนยังไง
ช่วงไหนอ่า
กี่โมงดีเดี๋ยวหนูต้องไปคุยงานวันพฤหัสคุยได้ไหมของปีนี้คือคำถามพวกนี้มันจิปาถะบางคนน่ะ
อืม
เขามีความเกรงใจเรามากเขาก็ไม่กล้ามา
อือฮึ
แล้วเขาบางทีเขาต้องไปปิดดีลสำคัญแล้วเขาไม่กล้าถามพัดอย่างเงี้ย เขาก็เสียโอกาสหรือทำให้เรื่องง่ายมันเป็นเรื่องยากไปซะงั้นน่ะ
อื ม โอเค ซึ่งตอนนี้เรามี solution ให้คุณแล้ว
ถูกต้อง
โอเค
ก็เลยเป็นแอปพลิเคชันนี้เกิดขึ้นมาคิดว่าอาจจะมีให้ทดลองใช้
อ่าฟรีด้วย
ฟรีด้วย ฟรีด้วย
ซึ่งเมื่อกี้เรื่องที่เราพูดทั้งเรื่องเลขมงคล ศาสตร์มงคลต่างๆก็ มีให้ลองใช้ในแอปพลิเคชันนี้ด้วย
ถูกต้องค่ะ
ว้าว
รวมถึง สิ่งที่คุณจะหายากมากๆเลยนะคือปฏิทินโหรไทย
ปฏิทินโหรไทย
ถ้าซื้อของอาจารย์หลายๆท่านในประเทศไทย ขั้นต่ำคือ250บาท
อืม
และต้องซื้อเปลี่ยนทุกปี
อืม
เท่ากับว่าครั้งนี้ที่คุณโหลดเนี่ย คุณได้ใช้ปฏิทินนี้ฟรีแล้ว
ว้าว
ฟรีไปเลยนะคะทั้งปีคุณไม่ต้องซื้อปฏิทิน แล้วแบบจะบอกเลยว่าไอ้เรื่องฤกษ์ยามเป็นอะไรที่สำคัญมาก
อืม
บางคนบอกวันนี้หนูจะเปิดร้านดูแล้วว่าวันธงชัยมันไม่ใช่แค่นั้นนะสิ
ต้องดูเวลาด้วย
มันมีเวลาของมันด้วยรวมถึงนอกเหนือจากวันธงชัยเนี่ยเขาเรียกว่าฤกษ์ใหญ่
ครับ
ฤกษ์บนฤกษ์ล่างเนาะฤกษ์ฟ้าฤกษ์ใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะเป็นราชาฤกษ์มหัทโนฤกษ์ฤกษ์เศรษฐีทริโทฤกษ์อะไรต่างๆ
ครับ
พวกนี้ทั้งหมดอ่ะอยู่ในตำราของโหร ปฏิทินไทย ซึ่งคนจีนอ่ะโอ้โหเขาใช้ปฏิทินจีนกันแพร่หลายมากแต่แปลกมากว่าปฏิทินโหรปฏิทินไทยอ่ะ
อืม ไม่ค่อยมีคนใช้นะ
ไม่ค่อยมีคนใช้ถ้าจริงๆอะค่ะในนั้นน่ะโอ้โหมันละเอียดถี่ยิบเลยเคยรู้ไหมว่าคนไทยมีปฏิทินไทย
อ่า นี่ เออ
ไม่เคยรู้
ก็ใช้แต่ของสากลไม่งั้นก็ปฏิทินจีนอะไร อืม
บอกแค่วันสำคัญ1 2 3 4วันวิสาขะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม โอเค
คราวนี้เราจะใช้ปฏิทินไทยให้เป็น
โอเค
นะคะโดยใช้แอปพลิเคชันนี้
มา ขายของชื่อต้องมาแล้วอาจารย์
แอปพลิเคชัน Daily 365
อ่า ใช้ได้ทุกวัน
ใช้ได้ทุกวัน
อ่าโอเคสุดยอด
โอเค
เพราะฉะนั้น คาดว่านะวันที่คลิปออกอาจจะไปโหลดกันได้เดี๋ยวเราจะอาจจะขึ้นลิงก์ไว้ให้หรือไม่ก็ใน
ค่ะ
description เดี๋ยวลองไปตามกันดู นะครับก็วันนี้สนุกมากอาจารย์เป็นเรื่องใกล้ตัวที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อน
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้ความรู้มากรวมถึงอย่าลืมไปโหลดคลิปของพวกเราด้วยนะครับก็
อืม ค่ะ
พบกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้
ค่ะ
Horoวิทยาผมแล้วก็อาจารย์ภัสต์ลาไปก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะ
อาจารย์ภัสต์แป๊บนึงนะมีสายเข้านะ
อุ้ย
น่าจะสปอนเซอร์
ทำจริง EP 4เองนะเนี่ยสปอนเซอร์เข้าแล้วนะ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
AIS AIS
ตื่นเต้นเลย
ครับครับ โอเคครับโอเคครับ
ชัวร์ไหม
ชัวร์ชัวร์มากเลย
สปอนเซอร์ใช่ไหม
เขาให้ผมจ่ายค่าเน็ต
<laughs>